เดอะ ฮันท์ ช็อป บริการรับเติมเกมราคาถูก เติมถูกกว่าเติมเองต้องที่ เดอะ ฮันท์ ช็อป มีเกมให้ท่านเลือกเติมมากมายทั้ง Genshin Impact Ragnarok Origin Honkai Star Rail และ ROV Free Fire ก็มีให้ท่านเติมเพียงท่านแคปรูปไปสอบถามได้ที่ร้าน เติมได้เติมดีได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ เดอะ ฮันท์ ช็อป นะครับ เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Mini World CREATA ในโหมดผจญภัยใน part ที่ 2 นะครับผมไม่ได้ทำนานมากแล้วผมก็มาผมเปลี่ยนโมเดลนิดหน่อยนะทุกคนก็อันดับแรกก็เราต้อง วัวตัวนี้มันแบบ จัดซะหน่อยไหมจัดซะหน่อยจัดซะหน่อยจัดซะหน่อยโอเคผมก็ ตอนนี้เป็น part ที่ 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องทำการออกสำรวจนะครับ แล้วก็หาของนะครับมาประทังชีพของเรานะครับนั่นคืออะไร What อะไรไกลๆวะน่ะอุ้ย ตัวอะไรอะ มองไม่เห็น <laughs> โอเคมองไม่เห็นครับผมก็ไม่เป็นไรละกันอันดับแรกนะครับมันให้เรา craft หอกเนาะเดี๋ยวเรา ไปหาวัสดุการ craft หอกก่อนละกัน เริ่มแรกเราก็ต้องไปที่โต๊ะ craft ก่อนนะครับผม เปิดโต๊ะ craft ขึ้นมามันบอกให้เรา craft หอกใช่ไหมหอกอยู่ไหนอยู่ไหนโอเคครับผม craft หอกนี่กด โอเคได้หอกแล้วนะครับผมอันดับต่อไปเอาชนะสิ่งมีชีวิตใดๆก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวเราก็ไปหา สัตว์อะไรก็ได้นะครับมาตีๆเดี๋ยวเราก็จะผ่าน quest ไหนไปดูซิอยู่ตรงไหนนะ นี่ไง นี่ไงนี่แน่เรียบร้อยครับผมอันดับต่อไปมันบอกให้เรา craft คบเพลิงแล้วก็รามี่จะมาบอกว่าเป็นไงล่ะหอกหินทรงพลังใช่ไหม แต่อาวุธหินสามารถรองรับการต่อสู้ปัจจุบันได้นะอย่างไรตามพวกเราต้องการการอยู่รอดในตอนกลางคืนอย่างปลอดภัยเราต้องมีแสงสว่างด้วย โอเคมันบอกให้เรา craft ในส่วนของคบเพลิงนะครับผมเดี๋ยวผมลองดูในกระเป๋านะครับว่า มันจะมีคบเพลิงให้เรา craft ได้ไหมนะครับเปิดกระเป๋าขึ้นมานะครับผมกดที่ craft ไหนดูซิ เฮ้ยมีนี่นะโอเคผมก็ทำการ craft คบเพลิงเลยนะครับผมนี่ quest ต่อไปมันบอกว่าให้เราจุดไฟนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปจุดไฟกันดีกว่านะครับรามี่ก็จะมาบอกว่าตอนนี้มีแหล่งกำเนิดแสงแล้วในระยะเวลาเนี่ยเราต้อง craft กองไฟด้วยนะครับเราเอาคบเพลิงเนี่ยไปจุดที่กองไฟนะครับผมมาเปิดนี่นะก็เห็นกับกองไฟพอดีเลยนะครับผมก็เลยทำการ craft มันเลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะ craft นะครับผมขอไปหา จุดวางไอ้นี่ก่อนนะครับผม ดูว่าเราจะวางตรงไหน นะครับ น่าจะต้องวางในบ้านเนี่ยแต่ว่าผมทำการไอ้นี่ไปแล้วผมก็เลยทำการ จุดไฟตรงนี้เลยแล้วกันนะครับผมมันก็ได้ quest แบบงงๆนะครับผม quest ต่อไปนะครับมันบอกให้ craft โต๊ะ craft ที่ไม่สมบูรณ์แต่ว่าเรา craft มาแล้วไงประเด็น ถ้าเกิดเราจะ craft อีกเราก็ ต้องใช้วัสดุอีก อันนี้ผมก็เลยทำการตีเอาออกนะครับแล้วลองวางใหม่ดูผลมันปรากฏว่ามันไม่ได้นะครับมันก็ต้องให้เรา craft นะครับผมโต๊ะ craft เพื่อจะได้ผ่าน quest ต่อนั่นเอง ผมก็เลยตัดใจนะครับทำการ craft ใหม่ขึ้นมาซะเลยนะครับผมก็เลยช่างมันเถอะก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเอาไว้ใช้ในส่วนของอื่นๆได้อีกนะครับ ต่อไปมันก็ให้เรา craft ถุงนอนเรียบง่ายนะครับผมก็เลยทำการ craft ถุงนอนนะครับเพื่อเอาไว้ให้มันผ่านกลางคืนแบบรวดเร็วนั่นเองนะครับ นี่ เรียบร้อยนะครับสำหรับ quest ถุงนอนโอเคแล้วเขาก็บอกว่าให้วางถุงนอนนะครับแล้วก็นอนแต่ตอนนี้มันเป็นตอนกลางวันไงประเด็น <laughs> มันเป็นตอนกลางวันนะครับผมก็เลย นอนไม่ได้นะครับ ผมก็เลยทำการวางแล้วก็นอนเลย แล้วเสือกนอนได้ด้วย <laughs> โอเคแล้วเราก็ได้เนื้อมานะครับลามี่ก็บอกว่าเมื่อคืนคุณหลับสบายไหมยินดีด้วยคุณบรรลุเป้าหมายแล้วเนี่ยเพื่อรุ่งอรุณถึงเป้าหมายแล้วนะครับผม quest อันนี้นะครับทำงานหนักๆร่างกายจะ พังหมดนะครับมาย่างอะไรกินกันดีกว่านะครับลามี่บอกว่าให้เราหาเนื้อนะครับมาย่าง วิธีการย่างเนื้อก็คือเอาเนื้อนะครับถือเนื้อนะแล้วก็ มาในส่วนของกองไฟนะครับผมแล้วก็กดคลิกที่กองไฟนะครับมันก็จะทำการย่างเนื้อให้เรานั่นเองนะครับผมก็เลยจัดการซะ2ชิ้นนะครับอร่อยอร่อยเสร็จแล้วเราก็กินเนื้อของเรานะครับที่เราย่างมานะครับผมก็กินเข้าไปงำงำงำอร่อยมากๆเลยต่อไปก็จะเป็น quest สร้างอีเตอร์นะครับผมก็จะทำการ ไปหาหินหาอะไรมาสร้างอีเตอร์นะโอเคครับผมไปเราไปทำอีเตอร์กันดีกว่านะแต่ประเด็นผมทำมาแล้วไงแต่ว่าของอีเตอร์ยังไงมันก็ต้องทำอีกนะครับผมก็เลยจัดการเอาโต๊ะ craft นะครับออกมาไว้ข้างนอกนะครับเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องเดินเข้าบ้านนะครับผมเข้าออกมันน่าเบื่อนะครับผมก็เลยวางไว้ตรงนี้นะครับผมแล้วก็คบเพลิงนะครับผมก็ทำการ ตีมันมาด้วยนะครับผมเพื่อเอามาวางข้างนอกเราจะได้ไม่ต้องเข้าบ้านไงบ้านเอาไว้นอนอย่างเดียวนี่ผมวางไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มาดูสิ่งของที่ต้อง craft แต่ว่าประเด็นนะครับสิ่งของเราไม่พอนะครับอีเตอร์ไม่ได้นะครับเพราะว่าขาดหินนั่นเองเราก็จะต้องเดินไปหาหินเนาะ ผมก็เลยเล็งหินแถวบ้านนี้เลยนะครับก็ทำการขุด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 มาอุ้ย เอ้ยอยู่ๆผมก็ตกลงมาทางเหมืองนะครับผมแต่ว่าอันนี้เหมืองเล็กๆนะไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับผมก็เลยทำการขุดขึ้นนะครับเพราะว่ากลัวว่าเอ้ยเหมืองนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่านะครับก็ทำการขุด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 ทำทางขึ้นไปนะครับโอเคครับผมก็ทำการต่อตัวนะครับต่อทางแล้วก็กระโดดขึ้นมานะครับด้านบนได้เรียบร้อยแล้วนะครับผมดับต่อไปแล้วก็ต้อง craft อีเตอร์นะครับผมแล้วผมก็มาสังเกตว่าเฮ้ยไฟเรานี่มันดับเองเหรอ ชิบหายแล้ว <laughs> ผมบอกเลยว่ากลางคืนนี้ไม่น่าจะดีนะครับเพราะว่า เราเนี่ยไม่ได้เล่นเกม Mini World มานานมากครับผมก็ไม่รู้ว่าไฟมันดับเองได้ด้วยนะผมก็เลยทำการเอาคบเพลิงเนี่ยมานั่งต่อมันทีละอันทีละอันแล้วก็บ่นกับตัวเองว่าชิบหายแล้วนะครับก็ไม่น่าจะเป็นเรื่องดีสำหรับเรานะครับผมก็เลยแบบ โอ้ my god ผมก็เลยทำการกลบตรงนี้ก่อนนะกันมอนมันจะขึ้นมาจากข้างบนนะครับผมและมาเล่นมาสักพักนะครับผมก็ได้รู้ตัวว่าเอ้ยของผมเนี่ยมันเต็มตัวเลยนี่หว่าผมก็เลยต้องจัดหากล่องเก็บของนะครับเพื่อเอามาเก็บทรัพยากรของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าตอนนี้ของผมเต็มตัวเลยนะครับไม่สามารถที่จะเก็บของอื่นๆได้อีกนะผมก็เลยทำการคราฟกล่องมานะครับผมแล้วก็เอามาวางไว้นะครับตรงนี้แล้วก็เก็บของทั้งหมดในตัวนะครับ เข้าไปในกล่องอันนี้นะครับผมเอาเฉพาะสิ่งของที่จำเป็นนะครับเอามาใช้ ผมก็ได้ทำการคราฟหินนะครับเพื่อจะทำการคราฟอีเตอร์นั่นเองนะครับแล้วก็เอาไม้มานะครับเอาไม้กับหินมาแล้วก็คราฟอีเตอร์นะครับเมื่อคราฟเสร็จแล้วผมก็เห็นเฮ้ย หิมะตกนี่นะโอ้โห เป็นบรรยากาศที่ไม่เคยเห็นเลยครับสำหรับ คนที่เคยเล่นเกม Mini World มาสมัยก่อนแบบผมเพราะว่ามันยังไม่อัปเดตมันยังไม่มีหิมะไงตอนนี้มีหิมะแล้วนะครับเป็นอะไรที่สวยงามมากแล้วก็รามี่ก็จะมาบอกว่าให้เราหาผลึกพลังงานนะครับผมเอามานะครับ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นถ่านนั่นแหละนะ เป็นถ่านนั่นแหละเราต้องไปหาผลึกมานะครับผมก็เลยรวบรวมของที่จำเป็นนะครับเพราะว่าเราจะต้องลงเหมืองกันแล้วก็เลยเอาโต๊ะคราฟมาด้วย1อันนะครับผมแล้วก็ของที่ไม่จำเป็นเนี่ยก็เก็บไปนะครับผมเอาไปแค่นี้นะครับผมก็จะทำการลงเหมืองนะแต่ว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะลงเหมืองไหนนะครับผมก็เลย สังเกตเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้ตรงบ้านเราเนี่ยมันมียานใช่ไหมยานอันนึงที่เราลงมาจอดนะครับแล้วก็ ใต้ยานเนี่ยมันจะมีทางลงมันเหมือนเหมืองเลยนะครับเป็นทางเข้าเหมืองนี่นะผมก็เลยทำการไปดูนะครับผมนี่เลยนะครับผมก็เดินมาตรงยานนี้นี่ข้างล่างมันจะเป็นเหมือนทางไปเหมืองนะครับ นี่เลยนะครับเราก็แค่ ขุดลงไปแล้วผมก็ได้เจอกับ ต้นอะไรประหลาดๆกับเห็ดนะครับผมก็เลยทำการเก็บมาก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมก็เลยเดินเข้าไปข้างในนะครับผม เดินเข้าไปข้างในเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนเหมืองเลยนะ ถ้าเราขุดลงไปเนี่ยมันก็จะ ลงไปข้างล่างได้ผมก็เลยคิดว่าทำตรงนี้ เป็นเหมืองไปเลยละกันนะครับผมก็เลยทำการปักไฟนะครับแล้วก็จะทำการขุดตรงนี้ไปเลยนะแต่การขุดดินนั้นนะเราจะต้องใช้พลั่วหินด้วยนะครับผมก็เลยทำการคราฟพลั่วหินมาแต่พอดีของไม่มีไง ของมันไม่มีเอาเห็ดขุด ก็ ช้าเหลือเกินนะครับผมก็เลยแบบ ตัดสินใจไปคราฟดีกว่า <laughs> ไปคราฟเลยแล้วกันมันจะได้เร็วๆนะครับผมเดินขึ้นมานะครับผมก็สำรวจดูรอบๆนะครับแล้วก็สำรวจดูในกล่องก่อนว่าเรามีไหมในส่วนของพลั่วนะครับผมไม่มีนะครับผมก็เลยทำการคราฟพลั่วมาเลย1อันนะครับโอเคครับผมเมื่อผมคราฟมาแล้วนะผมก็ทำการกลับไปขุดต่อนะครับผมสำหรับเหมืองของเราตรงนี้นะครับ นี่เลยผมก็จะขุดลงไปเรื่อยๆเลยนะครับผม และแล้วนะเราก็เจอกับแร่กองแรกของเราแล้วนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของแร่ทองแดงนะครับผมก็ทำการขุดอย่างละเมียดละไมนะครับสำหรับแร่ทองแดงอันนี้นะ เป็นแร่ก้อนแรกของเกมของเราเลยนะครับผม เมื่อขุดแร่เสร็จนะครับเราก็ ขุดต่อนะครับขุดลงไปต่อ และแล้วนะครับขุดลงไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็เจอกับเหมืองใต้ดินแล้วนะครับผมทุกคนเป็นเหมืองที่ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมก็เลยคิดว่าอาจจะทำการ หยุดตรงนี้นะครับหยุดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับแล้วเราก็จะทำการสำรวจเหมืองอันนี้ก่อนนะครับสำรวจเสร็จแล้วเราก็ค่อยย้ายที่กันนะครับผมจะทำการขุดลงไปนะครับเพื่อที่จะได้เป็นทางนะแล้วก็เราก็เห็นกับ อะไรไม่รู้นะเรืองแสงเรืองแสงอยู่นะครับมันคืออะไรกันนะ ตอนนี้นะครับพวกของผมก็ได้พังลงไปแล้วนะผมก็เลยคิดว่าน่าจะต้องสำรวจตรงนี้หน่อยแล้วนะผมก็เลยปักไฟแล้วก็พบว่าไอ้อันนี้มันคือเห็ดนี่นะเห็ดเรืองแสงเหรอผมกะจะขุดลงไปข้างล่างนะครับผมแต่ว่าตรงนี้ก็ต้องพักตรงนี้ไว้ก่อนเนาะแล้วก็รู้ด้วยว่ามันมีเหมืองข้างล่างด้วยนะครับผมก็จะทำการสำรวจให้ทั่วก่อนนะครับแล้วค่อยเดินทางไปต่อนะครับ แล้วผมก็เลย จะมาสำรวจเห็ดเรืองแสงอันนี้ดูนะว่ามันคืออะไรนะครับ ผมก็มาดูเห็ดนะครับว่ามันเป็นเห็ดอะไรฮะมันก็คือเห็ดเรืองแสงนั่นเองและอันนี้คืออะไรผมก็เลยทำการเคาะดูนะครับผมและแล้วเราก็ได้แร่แล้วนะครับผมแร่อันนี้นะครับผม ก็จะเป็นเหมือนแร่ถ่านนั่นแหละนะ เราได้แร่พลังงานแล้วนะครับผมตอนนี้ ลามี่ก็บอกว่าแร่พลังงานนะครับ เราไปหาแร่ทองแดงกันเถอะนะแร่ทองแดงก็คือแร่ไอ้ที่เราเก็บตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับแต่ว่า quest มันนะเนาะ quest มันก็ต้อง ไปหาใหม่นะครับผมไม่รู้จะยุ่งยากไปไหนนะครับ ผมก็เลยจะยึดตรงนี้เป็นห้องของเราซะเลยนะครับเอาไว้พักผ่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะขุดลงไปต่อนะครับแต่ก่อนอื่นต้องสำรวจในนี้ก่อนนะ ผมก็พบว่าทางข้างหน้ามันมีอะไรก็ไม่รู้นะครับอยู่ข้างหน้าผมเห็นแบบเอ้ยอะไรมันเป็นควันอยู่ข้างหน้าผมก็เลยบอกเอ้ย ไม่น่าจะมีอะไรละมั้งผมก็เลยใจดีสู้เสือนะครับลองเดินไปดูดีไหมแต่ กลัวเหมือนกันนะเนี่ยผมก็เลยปักไฟไว้1อันนะครับแล้วก็เจอแร่ด้านบนหัวด้วยนะก็เลยแบบ เดี๋ยวจะขุดแร่ก่อนละกัน <laughs> อยู่แถวนี้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งไปนะเพราะว่าเรา ไม่ค่อยได้เล่น Mini World นานแล้วนะครับเราก็เลยบอกเอ้ยมันมีอะไรหรือเปล่าเนี่ยข้างหน้านะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะก็ อย่าเพิ่งไปแล้วกันนะครับผมมาขุดแร่แถวนี้ก่อนนะผมเดินไปเดินมานะครับก็เจอกับค้างคาวนะครับผมก็เลยตีมันนะครับผมเพื่อ เอาแล้วได้ quest ค้างคาวด้วยนะครับผมโอเคไอตัวนี้นะครับผมมันอยู่ๆมันก็ บินมาเกาะนะผมก็เลยแบบจัดการตีมันให้ตายนะครับผม <laughs> ได้ quest ค้างคาวเฉยเลยนะอันนี้คือเราเดินมาทางขวานะทุกคนนะเราเดินมาทางขวาเพื่อเราจะสำรวจก่อนเราไม่อยากไปตรงทางที่มันมีแสงไฟเมื่อกี้นะครับมันน่ากลัวนะครับผมผมก็จะเดินมาเรื่อยๆนะดูว่ามันมีอะไรบ้างแล้วค่อยเดินกลับขุดทีเดียวนะครับ โอเคแล้วก็มันมีทางแยก2ทางด้วยนะ โอเคผมก็จะต้องเลือกแล้วนะครับว่าจะไปทางไหนก่อนนะครับผมก็เลยเลือกที่ จะมาทางนี้ก่อนนะครับผมเพราะว่าทางนี้ดูๆแล้วมันตันนะครับผมนี่เราก็จะมีตรงนี้อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็เลยทำการขุดเก็บมานะครับเพื่อเอา quest นั่นเองนะ และในตอนที่ผมกำลัง ขุดแร่อยู่นั้นนะครับผมก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่างนะที่ทำให้ผมแบบตกใจสุดๆเลยนะครับผม อะไรวะน่ะ เฮ้ย อ๋อมันคือโต๊ะ craft ที่ผม craft วางไว้นั่นเองนะครับทุกคน <laughs> ตอนที่ผมเล่นนี่ใจหายเลยเฮ้ยตัวอะไรวะอ๋อมันคือโต๊ะ craft นะครับผมทุกคนก็ กดไลค์ผมด้วยนะครับ <laughs> โอเคผมก็ได้เดินสำรวจถ้ำนะครับสำรวจจน เกือบเรียบร้อยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะครับผมก็เลยเดินกลับมาที่โต๊ะ craft นะครับว่า จะ craft ในส่วนของ เตาหลอมนะครับผมเพราะว่า quest ของเราเนี่ยมันให้ craft เตาหลอมเนาะแล้วก็ทำการ วางเตาหลอมนะครับเพื่อที่จะ craft เป็นแร่ทองแดงอีกนะครับผมจังหวะนี้ผมก็ทำการ craft เตาหลอมมาแล้วนะครับแล้วก็กำลังจะ craft ลามี่ก็บอกว่าให้เราใส่แร่ทองแดงนะครับและผลึกพลังงานความแน่น นะครับลงไป ในเตาหลอมนะครับเพื่อที่ทำการหลอมแร่นะครับผม สักพักหนึ่งนะครับเราก็จะได้แร่ทองแดงแล้วนะครับ เมื่อเราหลอมแร่ทองแดงเสร็จนะครับรามี่ก็จะบอกว่าให้เราทำการสร้างอีเตอร์ทองแดงนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำการฟาร์ม หาของขุดแร่ได้เร็วขึ้นนั่นเองผมก็เลยทำการจัดเลยนะครับผมมาที่โต๊ะ craft นะแล้วก็ไปที่อีเตอร์นะแต่ว่าพอดีขาดกิ่งไม้ oh my god ผมก็เลยแบบต้องบากหน้ากลับไปเอากิ่งไม้ด้านบนนะครับ แต่ด้วยความที่ผม ขี้เกียจกดกระโดดรัวๆนะครับผมก็เลยทำการสร้างบันไดหินขึ้นมานะครับผมเพื่อที่จะต่อทางขึ้นไปด้านบนนะครับเพื่อที่เราจะไม่ต้องกระโดดรัวๆนั่นเองนะครับผมเลยทำการคราฟมา รัวๆเลยนะครับ ลำดับต่อมานะผมก็ทำการต่อบันไดหินนะครับต่อไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าจะขึ้นไปสุดข้างบนนะครับผมทำการต่อบันไดหินนะครับวางไปเรื่อยๆเลยนะ เมื่อผมทำบันไดเสร็จแล้วนะครับผมก็กลับขึ้นมาบนผิวโลกนะครับผมเพื่อที่จะ เอาต้นไม้นะครับหรือว่าเอาไม้นั่นแหละ <laughs> นะครับผมเพื่อที่จะเอาไปคราฟสิ่งของอย่างอื่นต่อนะครับผมก็รีบตรงไปที่กล่องนะครับเพื่อที่จะเอาไม้ที่เราเก็บเอาไว้ข้างในกล่องนะครับเพื่อเอามาคราฟอีเตอร์ทองแดงนะครับผมตอนนี้เราก็เก็บของที่ไม่ใช้ลงกล่องไปนะครับผมแล้วผมก็ได้ ไม้มาแล้วนะครับผมก็เลยทำการคราฟอีเตอร์ทองแดงเลย เรียบร้อยครับผมได้มาแล้วนะครับสำหรับอีเตอร์ทองแดงรามี่ก็จะมาบอกว่ายินดีด้วยดูเหมือนคุณจะสำเร็จภารกิจทั้งหมดแล้วนะนักสำรวจคนใหม่แล้วตอนนี้คุณไม่ใช่ผู้เล่นใหม่แล้วและยังมีอีกหลายวิธีที่จะรอดในป่านะเรียนรู้เพิ่มเติมฉันได้ที่แผงควบคุมสามารถเปิดเพื่อยืนยันได้นะครับผมโอเคตอนนี้เราก็ผ่าน quest ทั้งหมดของรามี่แล้วนะครับก็จะเหลือ quest ที่มันยากขึ้นยากขึ้นยากขึ้นนะครับ หลังจากที่รามี่บอกกับ quest เราแล้วนะครับผมก็ทำการเปิดหนังสือ quest ดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับผมก็ได้ทำการรับของทั้งหมดนะครับที่เราได้ทำ quest จบไปนะครับผมก็เลยทำการเลื่อนดูนะครับทุกอันเลยนะครับอันไหนที่เรากดเนี่ยเราก็สามารถรับของได้ด้วยนะครับแล้วก็มาดูอันสุดท้ายนะครับคือการเรียนรู้ไม่สิ้นสุดนะครับผมมันก็บอกว่าให้เราทำ การสร้างฟาร์มอันนึงนะครับทั้งฟาร์มมาแล้วก็เอาจอบขุดหญ้าขุดบล็อกดินนะครับ3อันเพื่อที่เราจะได้เดินหน้าเอาชีวิตรอดต่อแล้วก็ quest เยอะมากนะครับบอกเลยว่าผมอยากได้กล่องใหญ่สุดๆเลยเพราะตอนนี้เรามีกล่องเล็กอยู่ใช่ไหมทุกคนมันบอกว่าให้ใช้วัตถุดิบไม้และกิ่งไม้นะเพื่อทำการ craft กล่องใหญ่นะผมก็เลยแบบ เล็งเห็นแล้วว่ากล่องใหญ่เนี่ยสำคัญกับเราจริงๆนะครับผมก็เลยทำการจะไปตัดต้นไม้นะครับ ก่อนที่เราจะไปตัดต้นไม้นะครับเราทำการย่างเนื้อเอาไว้นะครับจุดไฟเอาไว้นะครับผมพร้อมกับย่างเนื้อนะครับผมไปด้วยนะครับ แล้วเราก็ทำการเผาแร่เอาไว้ด้วยนะครับเมื่อเราตัดต้นไม้มาเสร็จเราจะได้มีแร่กับ อาหารเอาไว้กินนั่นเองนะครับผมรู้สึก เอะใจกับค้อนอันนี้มากเลยนะมันเอาไว้ทำอะไรนะครับใครรู้คอมเมนต์ได้นะครับ ผมอยากจะลองคราฟมาดูนะสำหรับค้อนนะครับแต่ว่าตอนนี้ทองแดงไม่พอนะครับก็ต้องปล่อยไปก่อนนะ เมื่อทำอะไรเสร็จนะครับเราก็ทำการไปตัดต้นไม้นะครับผมตัดต้นไม้เอาไว้เยอะๆเลยนะครับผม เพื่อที่จะได้เอาไว้ใช้ประโยชน์ในภายภาคหน้าต่อไปนะครับ เมื่อเราตัดต้นไม้หมดแล้วนะครับผมก็จะตัดพวกใบพวกนี้ลงมาด้วยนะครับเพื่อที่จะได้เป็น ใบออกมาให้เราเก็บนะครับบางทีมันก็อาจจะมีในส่วนของพวกลูกโอ๊กหรือพวกอะไรอย่างนี้มาเพราะว่าเราตัดกิ่งต้นสนอยู่นะครับผมก็จะตัดทั้งกิ่งทั้งใบแล้วก็ไม้อันเล็กๆทุกอันนะที่มันอยู่บนต้นไม้นะครับทั้งหมดนะครับ นี่เลยนะครับตัดไปเรื่อยๆนะจนกว่าจะหมดต้นนะครับ เมื่อตัดต้นไม้เสร็จนะครับผมก็ได้ทำการมาคราฟกล่องนะครับเพื่อที่เราจะได้มีของเก็บเอาไว้ใช้นะครับเป็นกล่องใหญ่นะครับผมก็ทำการ คราฟมาเลยนะครับสำหรับกล่อง แม่วางกล่องสวยซะด้วยนะครับผมก็เลยทำการย้ายกล่องนะครับให้มันมาอยู่ตรงประมาณตรงนี้ละกันนะครับผมข้างๆอันนี้เลยนี่นะครับผมเป็นกล่องยาวๆใหญ่ๆเนาะ ตอนนี้เราก็มีกล่องเอาไว้ใช้แล้วนะครับ2กล่องผมก็ได้ทำการ คัดแยกนะครับสิ่งของที่ใช้กับไม่ใช้นะครับผมสำหรับกล่องนี้นะครับ เมื่อคราฟกล่องและทำอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็ได้ทำการกินอาหารนะครับแล้วก็ลงมาเหมืองเหมือนเดิมนะครับก็ได้ทราบว่าเฮ้ยนี่ขนาดไฟ อยู่ในเหมืองมันยังดับเลยนะครับแล้วชิบหายแล้วแล้วที่เราวางไว้มันจะดับไหมเนี่ย คราวหน้านะครับผมจะต้องหาไฟนะครับผมเอามาวางในเหมืองเนี่ยให้มันแบบยั่งยืนนะครับเพื่อ ในเหมืองเราจะได้ไม่มืดจนเกินไปนะครับแล้วก็ผมจะได้ไม่ต้องกลัวจนเกินไปด้วยนะครับก็ได้ทำการมาเอาแร่ ทองแดงที่ทำการเผาเอาไว้ข้างล่างนะครับมา ในขณะที่ผมกำลังง่วนๆอยู่นะผมก็สังเกตได้ยินเสียงอะไรแบบ อุ๊ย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 ได้ยินเสียงคนป่านะครับเข้ามานะครับได้ยินเสียงแปลกๆผมก็เลยทำการ จิ้มเขาไป1ที2ที3ทีและก็4ทีนะครับเรียบร้อย quest กำจัดศัตรูคนป่าผมก็ทำการมาจุดไฟนะครับในส่วนของที่มันดับแต่ว่า ผมไม่รู้ว่า mechanic มันเป็นยังไงนะจุดไฟอันนึง แล้วก็วางอีกอัน <laughs> มันวางเองเฉยเลยนะครับผมจุดไฟอันนึงแล้วมันวางเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นเพราะอะไรนะสำหรับอันเนี้ย นะครับ โอเคครับผมก็ทำการเดินปักไฟจุดไฟไปเรื่อยนะครับเพื่อทำการหาของอีกครั้งหนึ่งนะครับในเหมืองที่เรายังหาไม่ครบนะครับผม ตอนนี้ผมก็ขุดแร่ตรงนี้หมดแล้วนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วผมก็ได้ทำการเดินกลับนะครับผมนะครับทำการเดินกลับนะครับ โต๊ะเราอยู่ตรงนั้น นะครับผมก็ได้ทำการตกใจโต๊ะคราฟของเราอีกแล้ว <laughs> ผมตกใจโต๊ะคราฟของผม2รอบแล้วนะครับผมนึกว่าตัวอะไรมันมายืนอยู่นะครับแล้วก็ผมก็ได้ทำการมาตรงนี้นะครับตรงนี้เรายังไม่ได้ทำการค้นหาเลยนะครับผมก็ได้ทำการเดินค้นหาไปเรื่อยๆนะครับผมเจอเห็ดเจออะไรก็ขุดๆไปนะครับเพื่อ ให้เรามีทรัพยากรใช้นะครับ จากตรงนี้นะครับทางต่อมันมีน้ำด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าเอ้ยทางข้างหน้ามันน่าจะมีอะไรบางอย่างหรือเปล่านะเพราะมันมีน้ำมาด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเราก็ต้องขุดแร่กันก่อนนะครับเพื่อ ที่ชีวิตเราจะได้อยู่สบายๆนะครับ เนี่ยครับทางข้างหน้ามันมีน้ำด้วยนะครับแสดงว่ามันจะต้องเชื่อมกับอะไรสักอย่างแน่เลยผมคิดว่ามันน่าจะเชื่อมกับ ลำธารหรือว่าแม่น้ำข้างหน้าเรานะครับผมก็ได้ทำการ สำรวจดูตรงนี้นะว่าเจาะตรงไหนมันมีน้ำเข้ามาหรือเปล่านะ ปรากฏว่าไม่มีน้ำเลยนะครับผมแต่ว่าน้ำนี่มันมาได้ยังไง แสดงว่ามันมาจากรูนี้ใช่ไหมผมก็เลยทำการ อุดซะเลยนะครับ